พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ประดิษฐานภายในวัดโลกยสุธาราม ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีรอยร้าว บริเวณองค์พระหลายจุดค่ะ เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหว เจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์และเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้าไปตรวจสอบแล้ว พบว่าแม้มีรอยร้าว แต่ไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างมากนัก หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะบูรณะซ่อมแซม ที่นี่เป็นหนึ่งในวัดสำคัญภายในเกาะเมืองอยุธยา พระพุทธไสยาสน์องค์นี้นับเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ผู้ค้าย่านนี้ยอมรับค่ะว่ากังวลผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนและแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
วันธรรมดามันก็จะเงียบไม่ค่อยเยอะเท่าไร
อืม
มันจะมาเป็นช่วงๆ
อืมกังวลอะไรไหมครับในเรื่องแผ่นดินไหวในเขตโบราณสถานนะ
ก็
ในฐานะเราคนที่เนี่ย
โบราณสถานก็กลัวนะพี่
อืม
อย่างว่าภัยพิบัติบ้านเราแบบมันไม่เคยมาที่แบบว่าภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่ากลัวไหมก็กลัว
กลัวโบราณสถานพวกอิฐอะไร
กลัวโบราณสถานด้วยแล้วก็กลัวการใช้ชีวิตด้วย
อืมกลัวมันพังลงมา
ใช่
อืม
เราก็ทำมาหากินอยู่ที่นี่อะเนาะพี่เนาะ
ส่วนที่วัดกษัตราธิราชวรวิหารตำบลบ้านป้อมพบรอยร้าวบริเวณเสาแล้วก็ผนังพระอุโบสถนะครับด้านพระเทพวชระจริยาจารย์เจ้าวาดวัดกษัตราธิราชรักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับบอกว่าหลังเหตุแผ่นดินไหวครับทำให้เกิดรอยแตกร้าวบริเวณดังกล่าวนะครับตอนนี้รอวิศวกรเข้าตรวจสอบโครงสร้างครับ
มีอยู่2-3 จุดนะที่มีผลกระทบ
อืม
ด้านหลังพระประธานที่เป็นผนัง
ครับ อย่างเสานี่แหละฮะ
เที่ยงเสา เมื่อเช้านี่ช่างมาดู แล้วก็รอวิศวกรมาดูว่า ผลกระทบข้างในจะเป็นไง
ส่วนที่วัดชัยวัฒนารามครับโบราณสถานที่สำคัญนะครับแม้จะไม่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวแต่สำนักศิลปากรที่ 3 พระนครศรีอยุธยามอบให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจเพิ่มเติมอีกครั้งครับหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับทำให้นักท่องเที่ยวน้อยลงกว่าช่วงเวลาปกติเพราะปกติแล้วทุกปีครับเมื่อใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นักท่องเที่ยวจะคึกคักครับเจ้าของร้านเช่าชุดไทยบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวลดลงเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะกังวลกับเหตุแผ่นดินไหวครับ
มีค่ะ
วัฒนา
ลูกค้าเงียบมาก
เหรอครับ
ใช่ค่ะ เงียบแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีฝนตกเนาะ เมื่อวานฝนก็ตก วันนี้ฝนก็ตก
ครับ
และทำให้ คนมาเที่ยววัดชัยกันน้อย น้อยมากเลยค่ะตอนนี้
อืมเขากลัวหรือไงเขา
ก็น่าจะมีส่วนนะคะ เราก็ยังกลัวเลย ยังตกใจเลยนะคะ
อืม
ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 3 พระนครศรีอยุธยามอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาสำรวจวัดและโบราณสถานค่ะเบื้องต้นพบ 4 พื้นที่ได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนในอำเภอพระนครศรีอยุธยาก็คือวัดโลกยสุธารามองค์พระนอนมีรอยร้าววัดกษัตริยาธิราชวรวิหารและวัดหน้าพระเมรุราชิการามวรวิหารเสาและผนังพระอุโบสถพบรอยแตกร้าววัดภูเขาทองเจดีย์ประธานพบรอยแตกร้าวเพิ่มเติมจากของเดิมผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 3 พระนครศรีอยุธยายืนยันค่ะว่าโบราณสถานสำคัญยังสามารถเข้าชมและยังเปิดให้ท่องเที่ยวได้ตามปกติค่ะ